อันนี้ซื้อมาจากฟู้ดแลนด์นะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาท
เขาจะสลบแบบนี้อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า วันก็จะฟื้นตัวขึ้นค่ะ
เอามาปลูกไว้ก็ตัดทานได้เรื่อยๆ แถมประดับบ้านก็ได้ สวัสดีค่ะ วันนี้ผึ้งพาพอเพียงจะพามาปลูกผักสลัดน้ำ หรือ Watercress อันนี้ซื้อมาจากฟู้ดแลนด์นะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาท เราจะไปปลูกเพื่อเอาไว้เก็บทานได้เรื่อยๆ ไปปลูกกันเลยค่ะ แล้วก็มาผสมดินปลูกกันก่อนนะคะ แม่ผึ้งจะใช้ดินร่วนทั้งหมด สี่ ส่วน ตามด้วยแกลบดิบ หนึ่ง ส่วน แล้วก็ปุ๋ยหมักที่แม่ผึ้งทำเองอีก หนึ่ง ส่วน ถ้าใครไม่มีจะใช้ปุ๋ยคอกก็ได้นะคะ
Okay.
แล้วเราก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน วันนี้แม่ผึ้งมีกระถางเก่าที่มีดินเดิมอยู่แล้ว ก็จะใช้อันนี้แหละ แล้วก็เติมดินที่ผสมใหม่ลงไปเพิ่ม แต่ก่อนที่จะเติมดินใหม่ลงไป เราจะต้องพรวนดินเก่าที่อยู่ในกระถางให้ร่วนขึ้นก่อนนะคะ ใช้ช้อนพรวนสับๆลงไปแบบนี้นะคะ ถ้าเจอพวกรากไม้หรืออะไรแข็งๆก็เก็บออกให้หมดก่อน
Okay.
การพรวนดินนี่สำคัญนะคะ เพราะดินที่ร่วนโป่งจะช่วยให้รากพืชหาอาหารได้ดี และต้นพืชของเราก็เจริญเติบโตได้ดีค่ะ จากนั้นเราก็นำดินที่ผสมไว้มาเติมลงไปได้เลย เติมลงไปให้เต็มกระถางเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราลดน้ำลงไปเนี่ย ดินก็จะยุบลงไปอีกนิดนึง
Okay.
แต่ถ้าใครใช้กระถางใหม่ก็ให้รองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็เติมดินที่ผสมไว้ลงไปได้เลยค่ะ ใช้มือตบๆเกลี่ยๆดินเบาๆให้หน้าดินเรียบเสมอกัน แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มๆเลยนะคะ
Okay.
ทีนี้เราก็จะมาคัดเลือกแล้วก็เตรียมกิ่ง Watercress สำหรับนำไปปลูก ถ้าใครอยากจะแบ่งไปรับประทานบางส่วนก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้แม่เพิ่งจะนำกิ่งทั้งหมดถุงเนี่ยมาชำให้ดูกันเลยค่ะ วิธีคัดเลือกกิ่ง Watercress ที่จะนำไปปลูกก็จะเลือกกิ่งที่มีอย่างน้อยสองข้อแบบนี้ค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดที่รากออก และจุดนี้ก็จะเป็นยอดที่แตกออกไปค่ะ รากจะออกตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะตัดใบในข้อสุดท้ายนี้ออกก่อนนะคะ เพื่อลดการคายน้ำ แล้วก็ตัดด้านล่างให้เฉียงแบบนี้
Okay.
การตัดด้านล่างก็เพราะว่าตอนที่คนขายเขาเด็ดมาเนี่ย เนื้อเยื่อตรงปลายเนี่ยมันก็จะเสียหายแล้วก็ตายไปบางส่วน เพราะฉะนั้นเราก็จะตัดในส่วนนั้นทิ้งไปก่อน เพื่อช่วยให้เขาสามารถดูดน้ำดูดแร่ธาตุอาหารจากดินขึ้นมา ช่วยให้เขาแตกรากได้ดี แล้วก็เจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะคะ
บางกิ่งที่มียอดเล็กๆตรงข้อสุดท้ายแบบนี้ เราก็ไม่ต้องตัดเขาออกก็ได้นะคะ เพราะรากเดินดีแล้ว เขาจะแทงยอดออกมาให้เราเก็บทานได้เลยค่ะ กิ่งที่เล็กๆสั้นๆไม่ต้องตัดใบทิ้งก็ได้นะ ตัดแค่ตรงปลายแล้วก็เอาไปชำได้เลย ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการชำ เราจะใช้ตะเกียบไม้แบบนี้นะ เพื่อเจาะดิน แล้วก็เสียบกิ่งลงไป จากนั้นก็กดดินรอบกิ่งเบาๆ เราจะไม่เสียบกิ่ง Watercress ลงไปบนดินตรงๆเลยนะ เพราะจะทำให้เนื้อเยื่อบริเวณปลายกิ่งบอบช้ำจากแรงที่เรากดลงไป และก็ทำให้ต้น Watercress เนี่ยอ่อนแอ และก็อาจจะตายได้นะ เราเลยต้องใช้ตะเกียบเจาะนำก่อนทุกครั้งค่ะ
Okay.
เราจะชำกิ่งไปเรื่อยๆจนเต็มกระถาง ซึ่งสามารถจะชำติดๆกันได้เลย Watercress เป็นพืชที่มีความสามัคคีปองดอง สามารถอยู่ติดกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนได้ เขาไม่ค่อยแย่งอาหารกันค่ะ แล้วเวลาเขาแตกยอดแบบเต็มที่ ก็จะฟูเต็มกระถางสวยงาม ใช้เป็นไม้ประดับบ้านสวยๆได้เลย เสร็จแล้วเราก็จะวางกระถางเอาไว้ในที่ร่มๆ อย่าให้เขาโดนแดดตรงๆนะ เขายังบอบบางสุดๆ แล้วก็อย่าลืมรดน้ำเช้าเย็น หรือถ้าเห็นว่าดินแห้งก็รดเพิ่มได้เลย ในช่วงแรกเนี้ย
Okay.
อย่าให้เขาขาดน้ำเด็ดขาด จนกว่ารากจะเดินเต็มที่ ถึงตอนนั้นจะลืมรดน้ำบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ หลังจากที่ลงปลูกไปแล้ว หนึ่งถึงสอง วันแรก ต้น Watercress ก็จะดูสลบสลายแบบนี้เลย ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เขาจะสลบแบบนี้อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า วันก็จะฟื้นตัวขึ้นค่ะ ที่สำคัญคืออย่าให้เขาถูกแดดตรงๆนะ แล้วก็อย่าลืมรดน้ำให้เขาด้วย จะปล่อยให้เขาขาดน้ำไม่ได้เลยนะ
Okay.
เข้าสู่วันที่สามแล้ว เขาก็ยังดูสลบสลบกันอยู่ค่ะ แต่เห็นแบบนี้แล้วก็อย่าเพิ่งท้อนะ รดน้ำดูแลเขาต่อไปค่ะ
Okay. Yeah.
เข้าสู่วันที่สี่ก็จะมีบางต้นที่เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาบ้าง ใกล้ความจริงแล้ว รออีกนิดนึง อย่าเพิ่งท้อกันนะ พอวันที่ห้าก็เริ่มทยอยฟื้นกันขึ้นมาอีกหลายต้นเลย สู้ๆนะเด็กๆ
วันนี้ก็ประมาณ สอง สัปดาห์หลังจากที่เราลงปลูกไปนะคะ ต้น Watercress ก็จะดูแข็งแรงดีแล้ว จากนี้เราสามารถตัดไปรับประทานหรือจะตัดไปปักชำเพื่อขยายพันธุ์เพิ่มอีกก็ได้นะ ยิ่งตัดบ่อยๆเขาก็จะยิ่งแตกยอดใหม่จนฟูสวยเต็มกระถางเลยล่ะค่ะตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ สาม สัปดาห์แล้วนะคะ ต้น Watercress ก็แตกยอดใหม่จนฟูสวยเต็มกระถางเลย เราสามารถเอากระถางไปวางประดับที่หน้าบ้านสวยๆได้เลยนะ แถมเป็นไม้ประดับที่ทานได้อีกด้วยล่ะ เนี่ยลงทุนซื้อมาแค่ สี่สิบเก้า บาท เอามาปลูกไว้ก็ตัดทานได้เรื่อยๆ แถมประดับบ้านก็ได้ คุ้มสุดๆไปเลยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ผึ้งด้วยนะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย